ครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผู้ชมมาเล่นเกม SM 25 เนี่ยครับ จะเลือกโหมดเส้นทางอาชีพกัน แล้วเราจะไปเปิด super pack เราจะเลือกคุมที่ทวีปยุโรป ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเราอยากคุม ทีมที่ ทีมอะไรดีนะทุกคนก็ เราผมจะเปลี่ยนทีมให้นะแต่ผมจะเลือกของผมก่อนนะครับ ผมจะคุม Nottingham Forest นะครับ หรือว่าจะคุม Newcastle ครับเราจะไปคุมสเปอร์ไก่เดือยทองกันนะครับ ไปครับ เราจะต้องเสริมทัพในนาม ผู้จัดการทีมที่คุมอยู่ข้างสนามครับ ในเกม SM 25 เราจะเอาเงิน 57.74 บาทครับ เราเพิ่งเข้ามาใหม่เราก็ต้องเล่นหน่อย โอ้โหทีมมันเป็นแบบนี้นี่เอง โอ้โหมีตัวเลือกให้เลือกเยอะมากครับ เราจะเอาคินสกี้ เบิร์กวาว ผมเลือกครับเบิร์กวาวนี่ จะจัดทีมนี้แหละแต่ว่า ติดค้างคาใจอะไรหรือเปล่าท่านผู้ชม ผมอยากให้มาติสเตล มาแทนเซเจโอเรกุลอน จะเป็นไปอยู่ฝั่งที่แบบยังไม่ได้มาใน เกมก็แล้วกัน และเราก็จะเอาจะปรับเปลี่ยนแผนไหมหรือว่าจะไม่เปลี่ยน เราว่าเราไม่เปลี่ยน แต่ว่า คนที่ว่าดีหรือยังในสำหรับไก่ที่สองเราจะคุมสัก2ฤดูกาล เอาไปเล่นกันเลย เราจะเอามาติสเตล ใส่เบอร์14นะ มาติสเตล มีเงิน54 ล้านแต่ตอนนี้ เราจะไม่เสริมทัพก่อนก็แล้วกันนะเราจะบูนักเตะให้มันเก่งทั้งหมดโอ้อันนี้ได้ละ นี้ในนัดอุ่นเครื่องนะเจอเวสโตน FC SM 25ครับกำลังโหลดเป็น Soccer 25 Manager ครับ โอ้เรารอแป๊บนึงครับ มาครับคู่นี้ เวสโตน FC เปิดมาจะได้หนึ่งทาง ท็อตแนมฮอตสเปอร์ดูแผนทั้งหมดของเขาครับ เราจะกดเตะเพื่อข้ามมันเลย
ลืม
มันจะเป็นหน้าแบบนี้นะครับ ถ้ามันจะมีแบบ ไฮไลท์สดให้ดูบางครั้งนะครับ นี่อย่างเช่นแบบนี้ครับ เบนเตสกูให้เปโดปอโรครับแบบนี้เปโดปอโรให้เบนทันคู เบทันคูไหลให้เดียนคูรูเซฟสกี้เปิดบอลด้วยซน1-0เลยครับ จากซนฮึงมินนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ครับ เราจะตัดตอนนี้แบบ ตัดไม่ให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับ เพราะว่ามันจะ บางครั้งมันจะไม่มีฉากอะไรเลยก็ว่าได้ครับ เดี๋ยวไปกันเลย เดี๋ยวถ้ามีฉากเราผมตัดก็เราจะมาอธิบายในส่วนของตรงนี้นะครับ ผู้ช่วยผู้จัดการทีมคือผู้ช่วยของเรานั่นแหละครับ นั่นคือ การแนะนำคำแนะนำของผู้ช่วยผู้จัดการทีมครับ อันนี้ก็สถิติทุกอย่างอยู่ฝั่งซ้ายมือสุดครับ ข้างบนก็คือแผนการเล่นนะครับ กดเข้าไปที่คำว่าแท็กติกครับ เราจะเห็นเรตติ้งของนักเตะทุกคนแล้วก็เห็น OVR ทุกคนที่ ดีครับ แล้วก็ อาจจะ ต้อง ใช้ชุดนี้เล่นก่อนนิดนึงครับ แล้วเดี๋ยวครึ่งหลังเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยน นะครับ เอามาติสเตลเนี่ยไปเล่นกองหน้า แทนริชาร์ลิสันนะครับ ก็ริชาร์ลิสันโยกมาเล่นซ้าย แล้วก็โซลกี้ แล้วก็เอาแบนเนอร์จอห์นสันเนี่ยไปยืนขวาครับ แล้วส่วน ในส่วนของคะแนนนะครับ จะมีบอกว่าเรตติ้งคะแนนเนี่ยจะได้เท่าไหร่ครับ ก็อย่างที่บอกไปครับ ว่าเรตติ้งเนี่ยมีแอสซิสต์กับประตูให้ทุกคนดูด้วยเป็นเบทันกูแอสซิสต์ครับกับซนฮึมิน ตัวสำรองก็มีนะครับ ต่อไปครับสถิติการแข่ง ก็คือเวส กับฮอตแนมฮอสเปอร์ครับ คือผมไม่รู้นะว่าสายของบอลเนี่ยจะเป็นยังไง แต่ว่าตอนนี้อันนี้คือผลคะแนน ล่าสุดครับ ตอนนี้ในเกมอุ่นเครื่องเนี่ย ยิงไปเยอะมากแล้วนะซิตี้กับแมนเชสเตอร์7-1ครับ โอ้โห คู่ดีคู่เดือดครับ แล้วก็มุมมองของการแข่งการควบคุมอะไรแบบนั้นนี้ครับดูไฮไลท์กันบาทันกู คืนมาที่เปโดปอโรครับ เลือกที่บาทันกู เลือกไหลมาที่เดียนคูรูเซฟสกี้ คูรูเซฟสกี้เปิดมาตรงนี้ได้โคกตรงนี้2-0ครับจากซนฮึงมินครับ นี่ครับตอนเกมนี้น่าเป็นประมาณนี้ครับ ไฮไลท์มาอีกแล้วครับ โอ้โห มาไม่หยุด บาทันกูให้อุโดกี้ครับอุโดกี้ดึงจังหวะแทงให้บาทันกู ไหลเดียนคูลูเซฟสกี้สับ แล้วเดียนคูลูเซฟสกี้ยิงเองโอ้โห2-0ครับโอ้โห ผมต้องชมบาทันกูนะครับที่บาทันกูนะ เป็นตัวคุมจังหวะคุมเกมเลยก็ว่าได้ครับบาทันกู บาทันกูเรตติ้ง 10.0 ครับ แต่แอสซิสต์ไปตั้ง3ครั้งอะครับเปทันกู แล้วคูลูเซฟสกี้กับซนฮูมินเนี่ยเขา ซนฮูมินมีโอกาสแฮตทริกนะครับ งั้นเราจะตอนนี้ในนาทีที่28ครับผมจะเปลี่ยนเอามาติสเตล หรือไม่ก็มาโดมินิกโซรันกี้ไปเล่นแทนเดดริชาร์ลิสันครับ ตอนนี้ดูเรตติ้งเขาครับแย่ที่สุดในทีมเลยก็ว่าได้ 5.8 ผมจะให้โอกาสโดมินิกโซลันกี้ครับ เพราะว่าเขาคือกองหน้าที่ดีแล้วก็เอามาติสเตลเนี่ย เอาไปเล่นในแดนหน้าก็แล้วกันนะครับ เฮ้ยเราเอามาติสเตลลงไปก่อนเพราะเราดูแล้วมาติสเตลมีโอกาสที่จะดีกว่าโดมินิกโซรันกี้ครับ แล้วโดมินิกโซรันกี้เนี่ยดีมากครับแต่ว่าผมต้องชื่นชมเรตติ้งของ มาติสเตลครับที่แย่กว่าของทาง โดมินิกโซรันกี้ก็จริงครับ ว่า มาติสเตลเนี่ยมีโอกาสได้เป็นตำนานมากกว่าโดมินิกโซรันกี้ครับเพราะเป็นเด็กอยู่ครับโซนแดงไหมครับโซนยิงโอ้โหติดเซฟเอาเข้าไหมเข้าไหมโคกได้ครับมาติสเตลครับเห็นไหมครับผมบอกครับมาติสเตลจะยิงเข้าครับโอ้โหมาติสเตล มาจะกระตุกกระตุกหน่อยหน่อยบาทันกู เดียนคูรูเซฟสกี้ โคกอุ้ยมาติสเตลเอาเรื่อง โอ้ดูดิเรตติ้ง 6.6 อ่ะริชาร์ลิสันลงไป 28 นาทีแค่ 5.9 วันนี้ลงไปที่ 6 นาที 7 นาทีมั้งน่ะ ครับ นะครับไปกันต่อ ครับจบครึ่งแรกครับที่ ตอนนี้เรายังนำอยู่1-0นะ บาทานคูเนี่ยผมจะ ทุกคนคิดว่าผมจะปล่อยใครครับ ผมจะปล่อยเซนเตอร์ฮาล์ฟ ที่เป็นตัวสำรองเราอย่างเควินดานโซครับกับ ผมจะปล่อยเควินดานโซครับกับ ใครเดียริชาริสันครับเพราะว่าเรามีกองหน้า3คนใช่ไหม ถ้าจะปล่อยเนี่ย มาติเซลเนี่ยด้วยสัญญายืมตัวจากไบเยิร์นมิวนิคครับ เราจะเซ็นถาวรเลยก็ได้ครับ แต่ว่าผมจะเก็บมาติเซลไว้ครับผมจะเซ็นถาวร แต่ ผมจะขาย ผมยังไม่เห็นฟอร์มของโดมินิกโซลันกี้ต้องเล่นให้ได้ครบ3คนก่อน ฉะนั้นผมยังไม่ขายก็แล้วกัน3คนแห่งกองหน้า ในส่วนของแท็กติกเนี่ยเราจะ เปลี่ยนนิดหนึ่ง ให้ ทาง 10.0 หมดเลยผมจะไม่เปลี่ยนก็แล้วกันนะ ไปกันเลย ไป ไปดูกันเลย มืดครับตอนนี้แผนนี้เราจะไม่ดูก็ได้กันนะครับจังหวะช็อตเด็ดมาแล้วครับ นี่ให้บาทันกูครับคืนหลังมาที่เปโดบาโรให้เจมส์แมดิสันเปโดบาโรครับ เปโดบาโรคืนบาทันกูให้เจมส์แมดิสันครับ เจมส์แมดิสันเปิดบอลมาที่ซนฮึงมินโอ้โหแฮตทริกของซนฮึงมินครับ ที่เป็นหน้าปลอมนะครับแต่ว่ายังโหดในเหมือนในชีวิตจริงอยู่นะครับ ไก่เดือยทองที่ผมเลือกมาเนี่ยเพราะว่างบประมาณได้เยอะครับแล้วก็เงินที่เขาให้มาเนี่ยก็คือ 66.5 ครับถ้าเปรียบกับชีวิตจริงเนี่ยจะน้อยมากครับแต่ว่า ถ้าในเกมนี้เนี่ยถือว่าเยอะนะแล้วก็ไปราคาประเมินของนักเตะเนี่ยก็อาจจะไม่แพงมากเลยก็ว่าได้ครับ ฝั่งนักเตะที่ผมจะเล็งไว้นะเดี๋ยวเราไปดู EP หน้าครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเราจะเอาแค่ EP นี้ EP เดียวแล้วเราจะเซ็นนักเตะ1ตัวให้ท่านผู้ชมชมก็แล้วกันนะตัวที่ผมอยากได้ ประมาณหนึ่งครับเอาไปแทนตำแหน่งของ ตำแหน่ง ของกองหลังครับเพราะว่ากองหลังเราเนี่ยไม่มีความสม่ำเสมอครับ อย่างอูโดกี้ครับ เราจะไปเปลี่ยนอูโดกี้ครับแล้วเราจะเอาเจอริเกรอนขึ้นมา จะไปเอาอูโดกี้ออกครับเพราะว่าอูโดกี้เนี่ย ดูจากฟอร์มการเล่นแล้วเนี่ยพี่เจน่าจะมา พี่เจน่าจะเข้าแผนเราไม่ได้ครับ เราจะไปเรียกผู้จัดการทีมแล้วเครื่องประดับเนี่ยเราจะเอาเป็น นี่ครับ เราจะเลือกมันนะครับ เรามีเงินอยู่ประมาณ ตอนนี้ครับเรามีเงินอยู่ประมาณ 54.99 ครับ ตอนนี้เราจะไปวางแผนการทำทีมการเล่นนะครับ เราจะเอาการ โจมตีก่อนก็แล้วกันครับเป็น basic ครับแล้วก็เอาการตั้งรับไปด้วย ผู้รักษาประตูที่ผมยังมาไม่ฝึกก็แล้วกันครับ เราจะเริ่มฝึกได้ที่ 9.0 ความฟิตของผู้เล่นแต่ละคน ผมก็เป็น ผู้จัดการทีมมือใหม่ครับ ก็ต้องรอดูครับว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับเราจะเล่นเกมนี้เป็นซีรีส์ฟุตบอลเลยครับ และ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามผมด้วยครับ กดติดตามให้เยอะๆครับ แล้วก็เป้าหมายของ บอร์ดบริหารที่เขาให้มาเนี่ย จบฤดูกาลในนี้เนี่ยต้องจบในอันดับ 6 สูงสุดตอนนี้เราอยู่ที่ 18 ครับเพราะว่ายังไม่เริ่มต้นฤดูกาลนะมันอยู่ที่ 18 แล้วก็จะไปดูกันครับ เซนติ นี่ครับคือทีมชาติครับเขาประทับใจ ในฝีมือในส่วนของทีมชาตินะเราจะไม่เอาก็แล้วกันนะเพราะเราไม่อยากคุมทีมชาตินะเราอยากคุมแค่
ไปแปรงฟันด้วยระวัง
ที่เดียวนะครับ มอบหมายแมวมองครับไปสรรหาผู้เล่นนะครับ เราจะเอาตำแหน่ง ที่เราจะอ่านคือตำแหน่งของอูโดกี้ครับแล้วก็ เราจะไปเซ็นของทาง ฝั่งซ้ายเอาไปแทนตัวแทนเป็นตัวสำรองของซนวิน เป็นเด็กดาวรุ่งครับก็ว่าได้ ซนมินครับมี แมนเชสเตอร์แต่ยื่นมา 37.5 ล้านว่ะ มีสโมสรที่สนใจหลายทีมนะอย่าง นอตติงแฮมฟอเรสต์แอสตันวิลล่าเอเวอร์ตันนะ โอ้ไม่ต้องมาเลยแมนเชสเตอร์แต่เราจะไม่ขายครับเป็นผู้เล่นคนสำคัญ
เราเล่นอะไรอยู่เนี่ย
หอเกียรติยศอ่ะ ตอนนี้เราเนี่ยเป๊ปกวาร์ดิโอล่าขึ้นเป็นที่หนึ่ง โอ้โหดู แต่ละคนครับ ฮันซี่ฟลิกโอ้โหดูนี่คือผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดในเกมนี้ครับ ชาบี้อลองโซ่ ฮะ ครับคราวนี้เราจะไปซื้อนักเตะกันครับ เราจะเลือกนักเตะ
ว่าเตอร์ระวังอ่ะ
เราจะเลือกนักเตะที
อ่ะพี่โอ
่ ใครให้ดึงขึ้นมา
หมอม้าไงถามได้
ชาร์จไอ้ตรงฝั่งนี้นะฝั่ง
ชาร์จเองจบ
เราจะไป
ตอนนั้นคือจบ
หานักเตะ ในตำแหน่งแบ็กซ้ายครับผมมีที่เป้าเล็งไว้ที่ มิลอสเคเคส
เฮ้ย
ของ
เออ
ทาง มิลอสเคเคสครับที่อยู่ในราคาประมาณที่ 25.5 ล้านครับ เราจะเลือก
เออ
ซื้อนักเตะที่ราคา
เออ
30 ล้าน happy ได้ 30 ล้านเนี่ยถ้าได้คือผม happy ครับ บอสมัดยังไม่รองรับข้อเสนอของคุณเนื่องจากรู้สึกว่าผู้เล่นมีมูลค่ามากกว่านี้ แต่ราคาประเมินเนี่ยผมจะยื่นได้แค่32 ล้านเท่านั้นนะผม ไม่สามารถยื่นได้เยอะกว่านี้จะเอาค่าเหนื่อยที่ 65,000 ให้เขาก็แล้วกันครับ เราจะเอามิลอสเคเคสดันขึ้นเป็นตัวจริงแทน ทีมสำรองครับเราจะมีไหมเอ่ย มิลอสเคเคสนี่ครับจะดันย้ายไปทีมหนักครับ เราจะเอาไปแคนตัวที่โอยาน้อยที่สุดตอนนี้เราจะเอาไปแทนเฟเซอร์ฟาสเตอร์ก็แล้วกันครับ นะครับเราจะย้ายขึ้นมาแบบนี้ตอนนี้ก็ประมาณเราเหลือที่18 ล้านนะครับเราจะไปปล่อยนักเตะในทีม สำรองให้ยืมไปเนี่ยของ อิน วังยองเฮ้ย ดูเขายืมตัวแต่ละคนนะครับสัญญายืมตัว เราจะหามาแบนกิว เทียบ เราจะไปซื้อนักขายนักเตะกันครับวิธีการขายนักเตะก็คือการขึ้นบัญชีขายนั่นเอง ทีมตัวจริงนะเราจะไปขาย เดสตินีอูโดกี้ ครับเราจะขึ้นบัญชีขายเดสตินีอูโดกี้ครับเราจะขายเดียสเป็นยัสเป็นครับ และอีกคนหนึ่งที่ผมจะปล่อยคือเจ้าหนังได้หลักครับอย่าง ราดู ไม่ใช่ครับไม่ใช่ราดูของซีครับเบนเดวิสครับ แค่นี้นะครับเราจะปล่อย3ตัวก็ได้ราคาเยอะแล้วครับโดยเฉพาะอูโดกี้เนี่ย ครับ คิดว่าตอนนี้เราจะเอาบิลอสเคเคสเนี่ยถึงแม้อูโดกี้จะ OR เยอะกว่าแต่ว่าบิลอสเคเคสเนี่ยดีกว่าอูโดกี้แน่นอนครับและเราจะขายอูโดกี้เพราะฉะนั้น เราจะเอาสจิโอริกลอนครับขึ้นมาเป็นตำแหน่งตัวสำรองแทน ทางอูโดกี้ แล้ววิลอสเคเคสเนี่ยผมจะให้เขาใส่เบอร์ตำแหน่งเบอร์5ก็มา จะ boost จะไม่ boost ก็แล้วกันครับ
สรุปอัปเดตใหม่ ROV 23 เมษายนนี้
โอเคครับโฆษณา วันนี้ครับในนามเกมอุ่นเครื่องครั้งที่2ครับของทาง Hot Spurs วันนี้เปิดว่าเรื่องของเอเวอร์ตันนะครับในศึกกระชับมิตรนะครับ ไม่ใช่การแข่งในพรีเมียร์ลีก ออโต้
อะไร
วันนี้มาอย่างมั่นใจจริงๆครับวันนี้ผมบอกเลย เวลาเราจ้องจิ้งจกจะไม่เดินนะ ครับเริ่มเกมเป็นฝั่งทาง ผมบอกให้เลยนะครับตอนแรกเนี่ยผมจะต้องการคุมเอเวอร์ตันนะครับแต่ว่า ผมว่าอยากคุมเอเวอร์ตันแต่ว่าผมไปดูค่าการเงินของเอเวอร์ตันแล้วนะครับไม่ดีเลยก็ว่าได้ครับ โอ้โหไม่ดีเลยครับ งานนี้ไม่ดีครับ ผมก็เลยเลือกมาคุมไก่เดือยทองครับ ครับ ทุก เราไปดูกันในนัดต่อไป